วันนี้อีกหนึ่งกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวก็คือกลุ่มของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะคะซึ่งกลุ่มของนายสุเทพเดินทางถึงบริเวณลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์แล้วเพื่อจะร่วมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนายสุเทพยืนยันว่ามารับเสด็จในนามส่วนตัวไม่ใช่ในนามของพรรคและแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับกลุ่มที่มีการชุมนุมแต่ไม่กังวลว่าจะเกิดการปะทะกันเพราะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและไม่มีเจตนาเผชิญหน้าหรือว่าท้าทายใครพร้อมปฏิเสธไม่ทราบข้อมูลภาพที่มีรถกระบะบรรทุกคนสวมเสื้อเหลืองค่ะ ด้านนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกก็เดินทางมาร่วมสมทบกับกลุ่มคนเสื้อเหลืองในฐานะกลุ่มไทยภักดีพร้อมเปิดเผยว่าตั้งใจมาร่วมรับเสด็จและย้ำว่าหากกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรเคลื่อนขบวนผ่านมายังที่จุดที่กลุ่มไทยภักดีปักหลักอยู่ก็เชื่อว่าทุกคนมีจิตสำนึกไม่มีใครต้องการให้เกิดความรุนแรงแล้วก็ย้ำกับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วว่าไม่ต้องการให้มีการยั่วยุปลุกปั่นหรือว่าตอบโต้กันค่ะ